เดี๋ยววันนี้จะเด็กลงให้ดู
เดี๋ยวรู้เรื่อง วันนี้เราก็จะพามาให้ชมนะคะ ว่าวันนี้หมออ้นมีปัญหาอะไรและแก้ไขยังไงค่ะ
หมอในกระดูกหน้าเล็กแล้วก็ทำให้มีการตกของหน้าเร็วกว่าปกติ มันก็เลยหน้าแก้มหมอเนี่ยมันยืดลงมาไง มันตกแล้วมันยืดลงมา
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เออมันก็เลยยืดลงมาแล้วมีถุงใต้ตาตรงนี้ คนชอบทักว่าหมอเหนื่อยเนี่ยใครเคยมาเจอหมอเนี่ยมาทักหมอเนี่ยว่าเหนื่อย ต่อไปไม่เหนื่อยแล้วนะ
ใครหางานให้หมอนะ
อ่า แล้วพอหน้าแก้มลงมาเนี่ยก็มาพับเป็นร่องแก้ม เพราะงั้น เดี๋ยววันนี้จะเด็กลงให้ดู
เดี๋ยวรู้เรื่อง
นะแล้ว
อ่า
คนที่จะมาจับหน้าหมอได้เนี่ย หมอนกยูงเท่านั้นนะ
เราฉีด lifting เพื่อดันตรงนี้ขึ้นไป จะเห็นได้ว่าแก้มตรงนี้ค่ะ ที่ตกมาอยู่ตรงนี้เขาจะพุ่งกลับขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็จะไม่ได้ล้นจนเกินไป ส่วนร่องแก้มเราฉีด support ลงไปที่ชั้นลึกตรงนี้ค่ะ เพื่อพยุงตรงนี้ที่ทรุดไปกระดูกบริเวณนี้ที่ทรุดไปให้เขาตึงขึ้นมา ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้
เห็นไหมคะนี่อันนี้แค่ข้างเดียวเองนะคะ
ร่องแก้มด้านนี้ก็จะดูกลางขึ้นมากกว่าอีกข้างหนึ่งค่ะ